ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ นี่ครับ ท่าเรือ เกาะสมุยครับ ผมมาทำอะไรที่สมุย ครับ ครับ ยังไงเดี๋ยว ไปติดตามชมครับผมมาทำอะไรที่สมุยครับ ท่าเรือ แบบนี้ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า <laughs> สวัสดีเพื่อน
สวัสดีสวัสดี
ครับครับนี่ครับนี่คือเพื่อนผมครับ เพื่อนผมชื่อเปาครับ ก็อยู่ที่สมุย
ครับ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ชื่อ
ชื่อเปาครับ
อ๋อครับ
เปาเพื่อนโอเล่
ครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
ตอนนี้มาทำ renovate โรงแรม
อ๋อทำงานอะไรอะ
เป็น draftsman เขียนแบบ
เขียนแบบอ๋อครับผม ครับนี่ครับนี่คือเพื่อนครับ เพื่อนผมครับเพื่อนโอเล่ตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันครับที่
ที่มอรังสิต
ครับผมมอรังสิตครับเรียนด้วยกัน ครับผมที่นี่นะครับเพื่อน <laughs> แต่สมัยเรียนด้วยกันที่มอรังสิตครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เจอกันนาน ตอนนี้ก็มาทำงานเขียนแบบอยู่ที่นี่เกาะสมุยครับพอดีผมมาอยู่เกาะเต่าก็เลย เพิ่ง ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมครับ มาดูงานมา ถ่ายทอด อะไรคอนเทนต์ใหม่ๆ
มาหาเมีย
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ครับ แคมป์คนงานก่อสร้างครับ ก็ดีมาเยี่ยมชมเพื่อน เพื่อนทำงานอยู่ที่ ครับที่นี่เขียนแบบครับ ก็พักอยู่ กับพวกบริษัทคนงานครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมครับวิถีชีวิต ครับในการ ครับของคนงานก่อสร้างครับ ที่ ครับ เฮ้ยเปา นี่ครับนี่ก็
เป็นไร
เนื้อหมู เนื้อเดียว
ชาชา
ครับนี่ก็ครับ
50 บาท2 ขีด
นี่ก็เป็น ครับ วันนี้ขอสัมภาษณ์ครับ
เฮ้ยสัมผัสยัง
<laughs> สัมภาษณ์ วิถีชีวิต อยู่ เรานี่ทำงานอยู่ที่ เขียนแบบใช่ไหมครับ เขียนแบบอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ พักอยู่กับ ทำงานก่อสร้าง ครับก็ เนี่ยครับก็มาพามาชม ครับนี่คือเพื่อนผมที่ เรียนด้วยกันมาครับ ก็ วันนี้ผมก็มาเยี่ยมครับมาเยี่ยมเยียนเพื่อนก็จะนี่แหละครับ มาทำอะไรกินกันเดี๋ยวจะมีทำอะไรกินกันครับ มาดูวิถีชีวิตแบบ บ้านๆนะครับเหมือน ครับกันเองเหมือนคนงานก่อสร้างเงี้ยก็อยู่กันแบบ ครับเหมือนทุ่งนาแหละที่ผมเคยอยู่เหมือนกันครับอันนี้ก็ มาอยู่เกาะเต่าหลายวันละก็เลย ก็อยากจะมา แบบ ทำย่างอะไรกินกันย่าง เนื้ออะไรเงี้ยลาบทำอะไรกินกันก็ ครับ
เดี๋ยวลาบปลาฉลาม
มีอะไรให้กินบ้างวันนี้เบา
ลาบปลาฉลาม
ลาบปลาฉลามเกาะสมุยใช่ไหม หลายคนอาจจะรู้ว่าเพื่อนผมอยู่จังหวัดไหน คนที่ไหน
คนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษคนอีสานเหมือนกันอ๋อคนอีสาน
แม่นแล้ว
โอ้ ลองพูดอีสานหน่อยได้ไหมทักทายแฟน FC ผมอีสานเยอะนะ
บอกว่าค่อยได้อีสานน่ะ
<laughs> เป็นอย่าง
ผมเป็นคนภาคกลางผมอยู่แถวประสาซื่น เลี้ยวขวาจากหลักสี่เป็นนิดเดียวก็ฮอดแล้ว
<laughs> ครับผม
ผมเป็นคนกรุงเทพ
ครับผมลุงชื่ออะไรครับ
ที่นายปัญญาครับมูลที่โตครับ
อ๋อลุงปัญญานะครับ
ครับ
อ๋อ เอาวันนี้ผมก็มาเนี่ยแหละมา เพื่อนเปามาเยี่ยมเปาก็อยากจะมาถ่ายวิถีชีวิต
ครับ
ครับของเบื้องหลังคนงานก่อสร้างครับ
ครับ
ก็อยากจะสัมภาษณ์หน่อยครับว่า ครับลุงคนครับคนที่ไหนครับ
คนบึงกาฬครับ
บึงกาฬอ๋อครับ
คนอำเภอเซกาครับ
ครับผมมาทำงานนานยังครับเนี่ยก็ทำงาน
เข้าปีที่9แล้วครับอยู่
9 ปีแล้วโอ้โหครับ
กับ เจ๊มา 9
ครับเป็นไงครับเราไงถึงทำงานก่อสร้าง ก็คิดว่าเป็นอาชีพที่ดีนะ
ครับ
ถึงอาจจะเป็นดูเบื้องหลังแต่ก็ได้สร้างผลงานให้
ครับ
ประมาณนั้นอ๋อแล้วรายได้ก็ดีครับ
ดีครับ
ดีนะครับ
ครับครับ
ครับผม <laughs>
เราถึงประสบการณ์ตกตึก
ประสบการณ์เป็นไงบ้างครับทำงานก่อสร้างแล้ว
ตกนั่งร้าน
มีเรื่อง ประทับใจไหมประสบการณ์อะไร
ประสบการณ์อะไร
ตกนั่งร้าน
เหรอครับ
ตกตึกตกตึก
เคยตกเหรอครับ
ครับ3 ครั้งเลยครับ
ตกตึก3 ครั้ง
ครับ
กี่ชั้นครับ
เขาย่างไฟ
2 ชั้นครับ
2 ชั้น เราเป็นไงครับก็ไม่เป็นอะไรมาก โอ้ แสดงว่ามีของดีไหมครับ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเลยกี่ชั้น3 ชั้น
2 ชั้นครับ
2 ชั้นก็ประมาณ10 เมตรได้ไหมชั้นตึก
ประมาณครับ
อ๋อครับ
6 เมตร
6 เมตร
6 เมตร
อ่าโอ้โห6 เมตรนี่ก็ไม่ ครึ่งเสาไฟนะมั้งนะว่าครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ โอเคครับงั้นขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ก็ครับเดี๋ยวจะมี ลาบครับมีย่างหมูครับกินกันครับ ครับตามวิถีชีวิตแบบอีสานครับ เพื่อนคนอีสานแต่มาอยู่ภาคใต้ก็ วันนี้เราก็ จะมาทำอาหารแนวแซ่บแบบอีสานครับ
อ้าวแล้วไผสิก่อไฟล่ะพี่ปอ
ครับผมอยู่กับ นี่คุณ พ่อครับ พ่อเปาครับปรุงแจ่วครับ
คุณเจ้าเพี้ย
ครับผมครับ
ผงชูรสอยู่ไหนอ่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็ข้าวคั่วกับผงชูรส
อ๋อนี่ อ๋อครับข้าวคั่วครับ ทีนี้เพี้ยนี่ต้มแล้วนะครับต้มแล้ว
ข้าวคั่วนี่ขาดไม่ได้
โอ้แซ่บมากครับ
เป็นหัวใจสำคัญของแกงเพี้ย
นี่นะครับข้าวคั่วครับ
ปรุงแจ่วเสร็จก็ลาบต่อเลยแม่ไม่ได้ไปคั่วมา
น้ำปลามียังน้ำปลาอยู่ไหนเนาะ ผักหอมนี้ว่ะ
ครับนี่ครับบรรยากาศ หลังแคมป์ครับ ก็มี ผมมาเยี่ยมเยียนก็ เห็นมีแต่ทำลาบครับทำลาบทำ ย่างหมูครับไปย่างเนื้อย่างเนื้อครับ หลังจากทุ่งนาผมก็ไม่ได้กิน อาหารอีสานเลยวันนี้ก็ได้กินอาหารอีสานสมใจครับ
ชิมเรื่องแต่แตง
มา เยี่ยมเพื่อน
เดี๋ยวว่าจะเป็น
เดี๋ยวให้เปาชิมครับ
โอ้เดี๋ยวดูดเนี่ย
<laughs>
พอแล้ววะ
จางนิดหนึ่ง
ปลาแดกมันอยู่ในปลาแดกมีไหม
ครับ
ตรงนี้ประแดก
ปลาแดกมีไหมปลาแดก
ซื้อไปบ้านไปใส่ปลาแดกมาก่อนไป
ใส่ปลาร้านิดๆเดี๋ยวก่อนใส่ปลาร้า
ครับผมครับ สูตร ใส่
ใส่ปลาร้านิดหน่อย
เดี๋ยวรอใส่ปลาร้านิดหน่อยครับ ครับย่างเนื้อครับ แซ่บๆครับ
วากิว A10
ครับนี่ก็ เสร็จแล้วครับนี่คือแจ่วเพี้ยขมๆ
ชิมชิม
โอ้โห กับย่างเนื้อ โอ้โห ผมขอชิมหน่อยครับ โอ้โห แซ่บมากครับผมมาก
เข้าไปเอาเองครับผม
โอ้นี่ก็ลาบสูตรไหนครับเนี่ยสูตรอุบลครับ
สูตร หนองคาย
เอาหนองคายครับ ครับ นี่ทำลาบครับ
จกเล็ก
ครับลาบซกเล็กครับใส่ ลาบดิบครับใส่เลือดเลยครับ
ใส่เลือด ใส่เลือดครับ ลองไอ้เป่าลองดู เดี๋ยวพ่อต้องช่วยมือดูเพราะว่าพ่อให้ใช้น้ำปลาด้วยนี่ เพราะว่าเฮาบ่เชื่อเลือดปานใด ลูกลองดูก่อน
เอาลองชิมครับ
นี่ขนาดยังไม่ใส่น้ำปลาด้วย
เลือดมันเค็ม
อืม
ยังไม่ใส่น้ำปลานะ
อ ร่อย
อร่อยไหม
ใส่อะไรอีก
พอแล้วมัน
ครับ
ยังไม่ใส่น้ำปลานะเนี่ย เพราะว่าเลือดมันเค็มไง หน้าตา
ครับ
รสโอเคลองดูสิ
สิตักออก
เนื้อครับ
เนื้อย่าง
ย่างน้ำตก
ครับ โอ้เนื้อย่างกำลังแรใช่ไหมกำลัง
ย่าง
แรแร
ดีเลย
น้ำตกทานทอง
มีเดียมมีเดียม
มีเดียมนะ โอ้กำลัง หวานเลยแดงๆครับตรงนี้
มีเดียมแร โอ้ร้อน
นะครับมาเดี๋ยวมากิน ลาบด้วยกันครับ ย่างเนื้อ โอ้ ลาบนี่ดิบครับนี่สุกนะครับ มีหมดครับ เดี๋ยว เป็นไงบ้างครับเอา รสชาติ
อร่อย
<laughs> ครับผม ครับนี่ก็ เนี่ย <laughs> ครับน่ากินหมด นี่ก็พ่อตา เปาครับเพื่อนผมครับพ่อตาเพื่อนผม
พ่อมีของพ่อตาหรอกพ่อ
ครับ <laughs> ครับผมว่าพ่อครับพ่อเพื่อนครับ พ่อเพื่อนเขา ครับผมนี่ครับนี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศก็มา เยี่ยมเยียนหาเพื่อนครับก็ ทำเนื้อทำลาบทำอะไรกินกัน ครับก็ นี่นะครับ
อยู่เกาะสมุยก็มีลาบนะเกาะสมุย
บรรยากาศ ครับใช่ครับมาเกาะผมมาอยู่เกาะเต่า เป็นเดือนกว่าๆแล้วยังไม่ได้กินลาบเลยก็ จากทุ่งนามาแหละมาอยู่เกาะเต่าก็เลยวันนี้ก็อยากกินอาหารอีสานก็เลยมาหาเพื่อน ก็ได้กินสมใจครับวันนี้ ครับ ดูโห ครับ บรรยากาศครับ โอเคครับ ครับยังไงผมขอนั่งกินก่อนครับครับ ครับสวัสดีครับ